เปลี่ยนตัวกุ๊กสักนิดนึงนะคะ ไก่นะคะ เหยาะน้ำลงไปค่ะ สวัสดีค่ะ พบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงแจ๋วๆมาอีกแล้วค่ะมื้อเจ้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาผัดเส้นหมี่กันนะคะมื้อเจ้า ผัดเส้นหมี่ที่แอนผัดออกบุฟเฟ่ทุกๆวันนะคะ มาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นจังไดค่ะ ยังจะน่าอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า ผัดเส้นหมี่จะเป็นเส้นอะไรไปไม่ได้นอกจากเส้นหมี่นะคะ ใส่ลงไปหยุบหนึ่งนะคะมื้อเจ้าค่ะ แล้วก็ตามด้วยซอสของเรานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ ผักของเรานะคะ จัดไปค่ะ แล้วก็ใส่บึ้มลงไปนะคะ ผัดเส้นของเรานี่ต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นผัดหมี่ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย ถ้าขึ้นต้นด้วยว่าผัดเส้นพยายามผัดให้แห้งนะคะ บางครั้งอาจจะมีว่าไม่แห้งแต่ถ้าแห้งได้นะ เขาสิแสบก็บ่แห้งนะคะ ความหอมของกระทะที่แบบว่า ออกจะไม่ไหม้แต่ไม่ไหม้มันเอิ่นว่าอีหยังน้อยก็เอิ่นบ่เป็นมันจะหอมขึ้นมาเตะจมูกฉุนฉุนจมูกของเรานะคะ แล้วก็ใส่ อะไรอ่ะ หอมหั่นลงไปนะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้คือผัดหมี่ไก่นะคะ นี่ค่ะหน้าตาของผัดหมี่เรานะคะ ผัดหมี่เหลืองค่ะ พูดง่ายๆว่าผัดหมี่เหลืองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อผัดไทยเนื้อกันนะคะ อุ้ย ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ตามด้วยกระเทียมค่ะ เล็กๆน้อยๆนี่ คือ อ่า เพื่อนๆอาจจะบางคนจะว่าทำไมตรงนั้นตรงนี้ไม่ใส่กระเทียมทำไมตรงนั้นตรงจังสันอย่าไปคิดนะคะเพราะว่าเล็กๆน้อยๆคือเฮาเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าในสไตล์ของเฮาน่ะแม่ค่ะ แอนจะบอกในหลายๆคลิปนะคะว่าแต่ละทีแต่ละทางเราเฮ็ดบ่คือกันค่ะมื้อเจ้าค่ะ นี่ค่ะ บางที่เขาก็ผัดเนื้อให้สุกก่อนแล้วเขาค่อยมาใส่ไข่ มันแล้วแต่เขาถนัดค่ะ ไม่ใช่หรอกแล้วแต่ว่าเราจะนู่นกระเด็นออกไปพุ่นค่ะ เราจะทำแบบไหนมากกว่าประมาณนี้นะคะ ผัดไทยผัดเส้นของเรานี่ ถ้าผัดในปริมาณสองกล่องนี่พอดีเหมาะนะคะ ถ้าผัดสามกล่องนี่ จะแบบว่าเยอะเกินนั่นใช่ไหมคะ แล้วก็เหยาะน้ำลงไปนะ น้ำกับความร้อนนี่ กับน้ำกับน้ำมันนี่ เวลาเขาเจอกันแล้วเข้ามาถูกเนื้อถูกไก่ถูกกาของเรานี่ เขาสิสุกเร็วนะคะ ความร้อนเนาะค่ะเนาะ อืมค่ะ เราต้องมีเทคนิคด้วยเด้อค่ะ จากนั้นเรารอแบบนี้เพื่อความรวดเร็วเราจะหันไปจับผักนะคะ สองกล่องใช่ไหม เฮาก็จับผักสองกล่องค่ะมื้อเจ้าค่ะ ง่ายๆนะคะ พอหันกลับขึ้นมาใช่ไหม นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปที่ละหยุบนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงเคยเห็นเส้นแอนว่าแอนใช้เส้นแบบไหนแล้วใช่ไหม เราใช้เส้นแห้งนะคะ เพราะว่าเขามีต้นทุนต่ำค่ะ เราไม่ได้ใส่เส้นเปียกเด้อค่ะ ใส่ลงไปนะ เหมือนเดิมค่ะ เห็นไหม อันนี้คือผัดไทยเนื้อนะคะ ผัดไทยของเราก็เหมือนเดิมค่ะ เราไม่ใส่ถั่วลงไปนะคะ เป็นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะ ตั้งแต่เราเริ่มเปิดร้านมาเลยนะคะ คือเราจะไม่ผสมถั่วลงไปในอาหารของเราเด็ดขาดค่ะ เรารอให้เดือดแล้วเราก็ใส่ผักนะคะ นี่ค่ะ ผักใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ผัดให้แห้งเหมือนเดิมนะ ยิ่งแห้งได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ ผัดเส้นนี่ แต่ว่าแห้งกับไหม้มันคนละตัวนะคะ เพื่อนๆต้องแยกให้ออกค่ะ อันนี้คือคิวสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใส่ไปพร้อมกับผัดพวกนี้ผัดไทยของเราบางคนก็อาจจะมองว่าทำไมเป็นหน้าตาแบบนี้ ทำไมนู่นนี่นั่น ผัดไทยประยุกต์นะคะ แอนซิเว้าให้ฟังแบบจังสี่ล่ะค่ะ แต่รสชาติของเฮาเนี่ยรับประกันเลยนะคะ ถ้าเราจะมาทำให้เป็นผัดไทยจ๋าเหมือนบ้านเรานะ เฮาขายบ่ได้ค่ะมื้อเจ้าค่ะ สิมายากนำกุ้งหงกุ้งแห้งหัวนั่นหัวนี่บ่ได้ค่ะ เราต้องประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ พอเราสับใส่ผักลงไปแบบนี้ ก็จำเป็นต้องพัดโดนค่ะ เราก็ทำการแบ่งนิดนึงนะคะ ในการว่าเราสิได้รู้ว่าเออ นู่นนี่นั่นค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแอนจะเอาไปให้ดูนะคะ ว่าเขาสิน่ากินขนาดใดค่ะ รับรองค่ะ คำว่าจกตาเราไม่ทำนะคะ เฮาให้ใจเขา เขาก็ให้ใจเฮาไหมค่ะ บอกง่ายๆเนาะ แอนจะใส่ไปข้างๆนะคะ มีเพื่อนๆบอกหลายคนว่า <laughs> ใส่มะนาวเหม็นขิวเพิ่นก็ว่าล่ะค่ะ นี่นะคะ มา มาดูกันค่ะ นี่ค่ะ แบบประยุกต์นะคะ กล่องนี้ค่ะ เราไม่ใส่ถั่วนะคะ เพื่อนๆ เราไม่ใส่ถั่วค่ะ นี่คือกล่องหนึ่งของเฮาเด้อค่ะเด้อ พร้อมส่งนะคะ ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวแอนจะไปเอาถั่วมาให้ดูนะคะว่า เขาสิเป็นลักษณะจังได สองกล่องก็สองถั่วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาหนึ่งกล่องของเรานะคะ เขาสิแยกแบบนี้ค่ะ ถั่วกับอาหารนะ ถามว่าใส่รวมกันได้ไหม เราก็บอกเขาได้นะมันได้ค่ะ แต่บางครั้งลูกค้าเขาก็กลัวๆประมาณนี้เรียบร้อยไปค่ะหนึ่งชุดนะคะ คลิปนี้บรรยากาศนี้ผัดเส้นจ๋ามาให้ดูนะคะ มีผัดเส้น ผัดหมี่ประยุกต์ แล้วก็ผัดไทยประยุกต์มาให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามแอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการให้คลิปในสาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ